สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้สามีเจ๊หมูนางค้นตู้เย็นแล้วเจอลูกชิ้นหมู นางเลยหยิบมาทำเมนูลูกชิ้นผัดพริกหยวกหอมๆเลยค่ะ สามีเจ๊หมูก็จัดไปเลยค่ะ ลูกชิ้นแบบแน่นๆ เต็มจานมากเวอร์ผัดกับพริกหยวกอร่อยเข้มข้นเผ็ดกำลังดี รอไม่ไหวแล้วค่ะ ไปดูนางทำที่ครัวกัน เริ่มจากนำกระเทียมลงไปในครก แล้วก็โขลกให้พอหยาบไม่ต้องละเอียดมากนะคะ กระเทียมเนี่ยเป็นตัวพื้นฐานของอาหารเลยค่ะ ที่จะช่วยเพิ่มความหอม เสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำไปพักไว้ในถ้วยก่อนเลยค่ะ เตรียมไว้ก่อนนะ จากนั้นนำพริกแดงมาโขลกต่อได้รอเอาให้พอหยาบเหมือนกันเลยค่ะ ใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ใส่ตามใจชอบได้เลยนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปค่ะนำหัวหอมที่ได้ล้างแล้วก็ตัดขั้วออกแล้วมาหั่นแบ่งครึ่ง แล้วก็ซอยให้มีขนาดพอดีคำไม่ต้องใหญ่มากเสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ จากนั้นนำพริกหยวกมาหั่นตามแนวเฉียง ใครชอบทานหรือว่าชอบกลิ่นของน้องก็ใส่เยอะกว่านี้ได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วก็นำไปพักไว้ก่อน ต่อมาค่ะนำลูกชิ้นของเรามาหั่น โดยจะแค่หั่นแบ่งครึ่ง หรือใครจะใช้ลูกชิ้นชนิดอื่นก็ได้เลยค่ะ ลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นเอ็นหมูเลือกได้ตามใจเลยนะ เพราะว่าเป็นอาหารที่เราทำทานเองเราก็จัดวัตถุดิบไปได้ตามใจชอบเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วเราไปเริ่มผัดกันรอ ตั้งกระทะใช้ไฟกลาง เทน้ำมันลงไปค่ะ ตามด้วยกระเทียมที่โขลกไว้ แล้วก็พริกแดงค่ะใส่ลงไป จากนั้นผัดให้มีกลิ่นหอมขึ้นมากลิ่นจะค่อนข้างฉุนนะคะ ระวังจะจามได้นะ ต่อไปตามด้วยลูกชิ้นค่ะที่เราได้หั่นเตรียมไว้ใส่ลงไปได้รอ ผัดคลุกเคล้าให้ทุกอย่างเข้ากันทั่วทั้งกระทะเลยนะ ตามด้วยหัวหอมแล้วก็พริกหยวกที่ได้หั่นไว้ แล้วเติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยค่ะ ผัดให้ทุกอย่างเข้ากัน ให้หัวหอมแล้วก็พริกหยวกของเราเริ่มยุบตัวแล้วก็เริ่มสุก กลิ่นพริกหยวกหอมขึ้นมาเลยค่ะ ตีหน้าขึ้นมาหรอ จากนั้นปรุงรสด้วยซอสหอยนางรม ผงปรุงรส น้ำตาลทราย น้ำปลา ซอสปรุงรส ซีอิ๊วดำ จากนั้นผัดคลุกเคล้าให้เครื่องปรุงละลาย ให้เข้ากันกับวัตถุดิบทั้งหมดในกระทะของเรา สีสันน่าทานมาก แถมกลิ่นก็หอมชวนน้ำลายไหลสุดๆ เมื่อทุกอย่างผัดจนสุกแล้วก็เข้ากันดีแล้วเนี่ย ก็ปิดเตาแล้วก็ยกขึ้นมาตักใส่จานที่ได้เตรียมไว้เลยค่ะ ลูกชิ้นเยอะแน่นๆ ผัดกับพริกหยวกยิ่งหอมขึ้นไปอีกค่ะ ตอนร้อนๆควันขึ้นหอมฉุยเลยค่ะ โอ้โห บอกเลยค่ะว่ายิ่งน่ารับประทาน เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ กับเมนูลูกชิ้นผัดพริกหยวก ลูกชิ้นเด้งหนึบผัดเข้มข้น พริกหยวกหอมๆ เข้ากันลงตัวสุดๆ มากเลยค่ะทุกคน เจ๊หมูขอบอก ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทางจับยวนผัดไทยและขนมจีนหมูหิว ทาง inbox เพจหรือ แอดไลน์ ไอ ดี แอดหมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ